สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตุกเรื่องราวของชาวสยามกับท่านผู้ชมครับวันนี้โก๋มิตรเดินทางไปที่ตลาดควนเนียงเหมือนเดิมครับ ตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตเก๋ๆบ้านครับนะซุปเปอร์มาร์เก็ตบานๆหรือหาต่อรองกันได้ครับผมตามมาต่อได้ไหมต่อได้ครับแม่ก็อายไหมไม่อายเอาไม่แน่ <laughs> กันนี้ครับโก๋มิตรก็เลยได้ปลาท่องเที่ยวมากับท่านผู้ชมปลาท่องเที่ยวก็สดๆดิกๆเลยครับตามฤดูกาลกับปลาท่องเที่ยวนี่ก็เป็นปลาที่ว่า มีช่วงเดือนทิพย์ที่วันที่ร้อง ที่มีมากันนะ มีช่วงที่กว่าลันคนตกนักก็คือนับยืดลงปลาท่องเที่ยวนี่ครับ ที่มาของคำว่าชื่อปลาท่องเที่ยวคือปลาชนิดนี้คืออาจจะอยู่ในรูในโพรง อาจจะอยู่ใต้ดินอยู่ในโพรง วัวนี่มันงูจะมีความลื่นไหล เกล็ดละเอียดตัวยาวประมาณนึงครับผมคนตกนักครับผม ปลาชนิดนี้จะออกมาคนสมัยก่อนก็ไม่รู้ว่าปลาชนิดนี้อาจจะอยู่ตรงนั้นนะครับที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับตัวมันออกมามากใช่ไหมออกมาเป็นรถทิพโลเลยออกมาเป็นรถทิพโลออกมาเป็นรถกระบะ ออกมาแบบไม่รู้เอาไปไหนครับผมทั่วเลยครับผมมาเยอะมันนักท่องเที่ยวเราเรียกว่าปลาท่องเที่ยวครับผม ยกโกมิตันนั้น6 โลร้อยสมัยก่อนครับผมยกแม่โลที่5 บาทยกแม่โกมิตันแต่ว่ายกโกมิตัน5 โลร้อย6 โลร้อยตอนหลังก็มาก็เป็น4 โลร้อย3 โลร้อยแล้วก็มี2 โลร้อยแล้วก็พอตัดมาตอนนี้วันนี้ก็มีซื้อโล80สดดิกๆครับผม ก็เป็นปลาตามฤดูกาลก็สามารถอุดหนุน ชาวประมงพื้นบ้านหรือว่าท้องถิ่นครับเพราะว่าเป็นปลาที่ปลอดสารพิษครับตัวเด็กๆเป็นตัวเป้งๆกันเนี่ยคือบรรยากาศในตลาดของอำเภอควนเนียงครับอำเภอควนเนียงนี่ก็ตรงนี้ก็มีตลาดเก่าแก่ครับผมมีของกินเด็ดๆร้อยๆมากมายโดยเฉพาะปลาจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับนะก็ถือว่ามีมากมายขายของครับโดยเฉพาะช่วงนี้ติดรายการปลาท่องเที่ยวครับท่านผู้ชมปลาท่องเที่ยวบลื้มคือมากเลยครับใช่ครับมากบลื้มคือมากนั้นให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศในตลาดเลยครับว่าบรรยากาศในตลาดก็คือปลามากแค่ไหนมากจริงๆปลาท่องเที่ยวหรือว่า fish travel หรือว่า travel fish ก็แล้วแต่ครับผมตอนนี้ก็รอ ให้น้ำเดือด ครับ ใส่ไว้ เมื่อกวยลุกตั้งกะตะ ใส่น้ำตามตำรานะพี่น้องเออ
ลงชิงชับ
ได้มีดไหมไม่อยากโอรสละกิดครับผม ไว้ไม่ใจมีแต่ต้องใจเรา ให้เพื่อนเราไว้มา ปลานี้มีดนี่หยัดหน้าตำปลานี่ครับ นี่มาพอเจียดตรงนี้ปุ๊บ หักตรงนี้ได้เลย เนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวผมเจียดได้เลยนะ เนี่ยพอเจียดตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้หักเลยนะมีความเหนียวมันกลม
อืม
กลมนะ
ไม่เชื่อได้ไหม
<laughs> ไม่เจือไม่ได้ครับ
อ๋อ
จางถ้าไม่เจือจางวิธีการซักเทส เราสามารถซักเทส ก็แก้ได้เลย ดู เห็นไหมครับดึงออกมันจะไม่ได้ไม่มีรสชาติควัด ก็เป็นการทำความสะอาดไปในตัวครับ
ครับ
นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆครับเป็นเมนูประจำปี
หมัก
คือโดยเฉพาะต้นปากใต้คือต้องแกงครับนะโดยเฉพาะต้นลมนำทะเลสาบสงขลานี่ครับ
ครับ
คนสงขลาปัตลุง นครศรีธรรมราชบางส่วนครับนะจะได้พบปลานี้ครับอยู่เกแต่ตอนนี้ครับปลาชนิดนี้ตกลงไปเกือบตัวประเทศเลยสมัยก่อนโกมิดเก่งตอนนั้นก็ยกที่ว่าเขาเรียกว่า5 ลูร้อย5 ลูร้อย
พูดไปเล่น
จริง5 ลูร้อยครับ ปลาชนิดนี้สมัยก่อน5 ลูร้อยเมื่อเกือบ10 ปีแต่แล้วโกมิดไทยตอนทำรายการที่มอกกตตอนนั้นก็5 ลูร้อยตอนนี้ ก็ยังไม่ขึ้นมากครับนะที่ไม่ได้ขึ้นมากเพราะว่าขึ้นกาทุกกระจายไปมากหลายจังหวัดปลาก็ทำให้ชาวบ้าน พอน้ำมันขึ้นนะไม่ต้องปลือทุกอย่างมันต้องขึ้นตามครับ ให้ตัดใต้ดื้อใต้ดื้อครับผม
อะไรนะ
ตัดไปกัดตรงตอนเลย ปุ๊บไอ้นี่ทำร่องแบบกันนะ
อืม
ครับเนี่ยคือมันจะไม่มันจะไม่หลุดออกมา
ใช่ได้ยินนะ
เพราะมันอยู่ในตรง
อืม
โอ้ว้าวไปหลังจากนั้นกันเลย
อ่ะเลยก่อน
พร้อมครับตอนนี้ก็ต้มกุ้งต้มกามเราสามารถเอาไปเยะเอาไปขยี้เอาไปยี่ได้ครับอันนี้ลูกค้ำก็เป็นลูกค้ำจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับเปรี้ยวดีครับผม ครับเราเยะได้เลยนะ นี่กับวิธีบ้านๆครับนะวิธีบ้านๆของคนปากใต้ครับเป็นแบบนี้ครับแต่เชื่อว่าทุกภาคก็มีวิธี ของที่นั้นๆครับที่แต่ละวิธีก็คล้ายๆกันครับการเก่งกันนี่ก็คล้ายๆกันคือเก่งกันทุกครับนะทำให้ทุกก็รอกเล็กรอกเล็ก ก็มีจอบแล้วเลย กับจอบรอกเล็กมันจอบมากเลยรอกเล็กนี่ไอ้พวกไอ้
โซจุ
ซอยจุนะครับจอบมากเลยครับโอ้ย สายเนี่ยครับซัก กระเบือเดี๋ยวก็ป้ายัดยันเดี๋ยวหรอกนะครับ
อ๋อ ขยี้ขยี้
ขยี้ขยี้เย่เย่ แล้วก็ตัก ใช้ ตรง นะครับ วิธีเก่งก็หายๆครับท่านผู้ชมมิ้นเดี๋ยวก็เก่งเป็น เที่ยวนู้นอาจจะไม่มีปลาท่องเที่ยวก็เราใช้ปลาอื่นครับโอเคครับมาครับเก่งกันเลย บนกันไปเก่งกันไปครับ บ้านเราอยากหุมัม
หุมหำ
หุมัม
ทำไมเต้นถึงหุมหำแรง
หุมัมหรือว่าเรือไก่ปั๊มเพื่อนะ
ครับ
ภาษากลางเรียกปั๊มเพื่อบ้านเราเรียกหุมัม
อำเภอ ปานาน่า
ปันนาน่าไอ้นั่นก็ดอกฮักครับผมก็เป็นออกฮักครับตอนนี้
อ๋อ
ครับ
มีคนตามใจเลย
ออกฮักไม่อยากบอกเมีย เอาลืมไปไม่เมียตีดาวแล้วลำบาก นายดูนักชีวิตจะเมียก็ไม่
ไม่
คือยังที่มิตรเราเลยครับมิตรคือมิตรภาพเมตั้งมาให้ดีถ้ามาใส่เอ็นสิมิตรไม่ว่าเห็นมันยิ้มมันตั้งไหนเนี่ยอยู่ในพุงนั่นวะ
อ่อน
ครับมันยิ้มเมื่อตอนเดียวโกมิตอยู่ในตองเมตอนนั้นก็ได้ออกโกมิตออกมาจะเล่นอยู่กลางคืนนั่นวะ
โอ้ยาว
เพราะว่ายาวก้าวลบ ตั้งตรงนี่คือไอไปเลยขนาดนั้นตั้งตรงก้าวไปยับในไว้ใช่ไหม
แม่ไปไหนว่าลุงอะไม่เราไม่เห็นนะตะเปลือ
ฮะ
การเราไม่ตู้ไปเลย
โอ้ก้อยพันเย็นถ้าแม่ไปลาดโอ้ก้อยโอ้เลยเวลาแม่มาแต่ลาดว้าวดีใจเลยว่าโอ้มันแม่มาแต่ลาดคือคำว่าโอ้มันแม่มาแต่ลาดมันก็มาดีใจเด็กสมัยก่อนเวลาพ่อแม่มันก็เม็ดนะครับแถวบ้านนะครับเวลาพ่อแม่ไปตลาดของไปกายแล้วก็ได้กินของร้อยแต่ลบของที่ไม่เคยกินได้กินก๋วยเตี๋ยวผลไม้พวกองุ่นยกกันก็เป็นองุ่นเคี้ยวอย่างเดียวครับ อันนี้น้ำข้นกับท่านผู้ชม น้ำข้นเลยลงมาเลยครับ ไปเลย
อันนี้ปั้นใหม่
ไปเนี่ยมา ไปเลยปลาเยอะ นี่ลองพัดใหม่ๆนี่นี่น้ำข้นตัวใส่ กีมินหัวเตียมหัวหอมตะไคร้ครับผม ใส่เข้าไปก่อนเลย คนมากก็ไม่เกี่ยวเพื่อเอามาเล่เดี๋ยววันน้ำเต็มตาไหม ใบมะกรูดกับท่านผู้ชมใส่บำกันไปเลยใบมะกรูด เดี๋ยววันปัตตานีกับท่านผู้ชม
เกลือวันปัตตานี
ใส่บำมาเลย อยู่ใต้ขวาจะกลัวอะไรกับคนเก่าเลยไปเลยครับไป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  ไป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 โอ้ย ฟาด ป้าหม้อวิ่งกับท่านผู้ชม ไอ้ยา
ได้นะก็นั้นไม่อยู่นะ
ชิมดูก่อนรสชาติเป็นยังไง โอ้โหว้าว ว้าวว้าวไอ้ยา เดี๋ยวรู้อย่างนี้ ก็ตอนนี้เราชิมรสชาติได้แล้วก็มันกัดความหวานจริงๆงั้นกับอยากจะแกงให้ท่านผู้ชมเลยปกติกูมิดจะใช้น้ำตาลเว้นหรือน้ำผึ้งเว้นครับผมแต่ว่าเพื่อว่าท่านผู้ชมหาไม่ได้แต่อื่นบางทีหาไม่ได้เราใช้น้ำตาลทรายแดงเต้นครับนะเราใช้เป็น1 รองช้อน 3 ช้อน 4 ช้อนครับไป น้ำ เดือดเลยครับ จะทำการใส่ปลาลงไปเลย ปลาท่องเที่ยวปลาท่องเที่ยว หรือว่าปลา Travel fish คนเล่งพอดี นี่หยกเตาป้า <coughs> นี่คนเลยครับ โอ้มันร้อยกับปลาดูนี่ พุงหน้าตั้มไม่รู้ครับทำพุงปลา
นี่เดือดร้อนไหม
นะครับ
เดือดร้อนไหมครับ
เดือด ถึง ไอ้เดือดไม่ร้อน ไอ้เดือดอย่างเดียว
ไม่ว่าทางเดือดทางร้อน
คือตรงคำนี้มาอยู่เองเดี๋ยวก็ไม่ได้ครับ <laughs> เดือดกับร้อนเนี่ยต้องเดือด แล้วก็ น้ำร้อนจัง แต่เดือดร้อนเนี่ย ไม่ปกติเลยมัน หลังจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วครับ ตัก ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนครับ ตักไว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนโอ้เนี่ยคุณแม่คุณพ่อชอบมากครับ อันนี้ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด สุดยอด ว้าว ได้คุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ว่า ตักให้คุณพ่อคุณแม่แล้วตอนนี้เราก็ สบายเลยครับ ผมใส่ผักชีไว้หลังครับ <coughs> เพิ่มความหอม นะครับ ใส่ลูกเพชรไปเลย สักสองสามดอกอันคือเอาเดจบบายใจ อยากกินมันเปลือกก็ใส่ก็ไปเลยครับผมเอาหยอดทุกหยอดเลยครับท่านผู้ชม สุดเลยครับ โอ้โห โอ้ว้าว หยอดทุกหยอดนะ โอ้หยอดทุกหยอดทุกหยอด ว้าวครับท่านผู้ชม
ขั้นแรกต้องสตามก่อน
ตอมเลือดตอมเลือด อย่าครับ เฮ้ย สุดยอดหอมนัด สดน้ำไม่ไกลบินเลย
บินแล้วไป
อืม
สดน้ำไม่ไกลเดือนบิน สุดยอด นี่แหละสุดยอดเลย นี่กับเนื้อความสดของปลาครับ นี่ครับว่า มันรสแบบระอุนะครับนะ
ครับ
ครับมันแบบใส่แก๊สคือต้มใส่ใบคูนเนี่ยมันรสแบบระอุ ร้อน ร้อยร้อย มันจับสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เรียววันเก็บมัน อย่ามีไก่ นี่ครับ วัดเห็น ปลาปีนี้มาเช่ มาจ่าว่างแต่ไปนกกันอยู่ ว่างไปโอโรกันอยู่ไก่เลี่ยตะลง จับโกนครับปลาดูดีครับออกมา จับโกเดี๋ยวก็แต่งงาน
ไปทำงานแต่งก่อน
ไม่ที่ ไปไม่ทัน
ไม่ไม่บล็อกสิป่ะ
ไม่ไปไม่ทัน
อ๋อ
โอ้ย สุดยอด
งาตุเลย อากาศเย็นๆสดน้ำแกงอุ่นๆ
ไอ้ยา ไอ้ยาสุดยอดนะ สบายสบาย บรรยากาศ ตามโดยลูกเพชร อย่า
น้ำมันร้อยจัง
น้ำมันร้อย น้ำมันร้อยครับ นี่ค่ะสุดยอดเลย น้ำร้อยนะ วันนี้ต้มได้ดีครับ
อ่าใครไหม
หัวเตียบ
ถึงควันขึ้นมาหน่อยนึงกินเข้าไป อืม
สุดยอดเลยครับ มากับท่านผู้ชม
ครับ
รับประทาน เมนูอาหารปลอมๆกัน ครับ
กูไม่ตึงเลย
สุดยอดเลยครับวันนี้ถึง นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นวิธี การทำกับข้าวเป็นวิธีการอยู่ของคนปากใต้ครับนะ นี่ก็คือรังราวอีกหนึ่งรังราวครับจาก วัตถุดิบ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับผม วันนี้ก็เป็นปลาท่องเที่ยว ถ้าท่าน มีวัตถุดิบแบบนี้หรือว่าวัตถุดิบไกลๆกันครับสามารถทำตามได้ครับผมกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านติดตามชมสำหรับวันนี้ก็มีอะไรที่มันรายการระยำมังกิมก็กล่าวคำสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม perfect ปัน ปัน ตัดคนๆกับท่านผู้ชม อยู่ใต้เรือหม้อใหม่
โอ้ย
เปิดแควกเปิดแควกเปิดแควก
เปรี้ยวหวาน เค็มไป อ่า อ่า เนื้อปลาทำให้น้ำอร่อยขึ้น
อืม
เนื้อปลาหวานๆก็น้ำตาม ว่ามัน perfect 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 perfect
เจอในร้านตักง่าย
ได้
นะ
ครับขอบคุณ
ถ้าเกิดมาวันศุกร์เดี๋ยวจะพาชมในโซนของตลาดง่าย
ได้เดี๋ยวไปถ้าวันเดือไป
มันจะมีข้าวเหนียวไก่หมาอยู่คนหนึ่งเนื้อร้อย
ครับถ้าได้เข้ามาวันไหนเดี๋ยวจากมาแต่จริงๆวันทุกมันนานนานมานะเพราะว่ามันเป็นตลาดนัด
ใช่ใช่ใช่มันเป็นตลาดนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นร้านที่ว่า
คือมี ก รอบเม็ดเลย
ใช่มันจะมีเป็นร้านที่ว่าเฮ้ยน่าจะไป กินอะ
ครับครับ
อะไรประมาณเนี้ยนี่ซึ่งมันไม่ได้อยู่มันเขาไม่ได้เป็นคนคนเนี้ยนะ
อืม
ส่วนใหญ่ตลาดวันศุกร์เนี่ยมันจะมาแบบ เหมือนเกือบครบจาก16อำเภอของจังหวัดสงขลาด้วยซ้ำไป
โอ้
มาขายของที่เนียนกับ เคยบูลู กุ้งแห้ง
ครับ
ของว่าข้าวแดงนั้น
อ๋อ
ก็เนี่ยขายตรงเนี่ยที่พี่อยู่ตรงเนี่ย
อ๋อ ครับครับครับ
กับเจ้าใหญ่เจ้าเยอะ
รวบรวมดินกาเกือบตั้งยอดตรงค้าเลยนะ
ใช่แล้วก
ไม่กล้าพอกาไม่ก็ล้า
ไข่กรอบยำซาลาย
ครับ
ยำซาลายอันนี้ของคนเนียงนะเป็นหลักช่วงต่อกันมา
อ๋อครับ
รสชาตินี่อย่างเหมือนตอนที่แม่เขาเคยทำเลย
เป็น signature ของคนเนียงเลยนะ
ให้ ใช่ได้กินแค่วันศุกร์เหมือนกันครับอันนั้นได้กินแค่วันศุกร์เหมือนกันถ้าเกิดพี่ได้มาวันศุกร์กันนะ
ครับคือ อืม ครับครับ
ผมจะพาไปเจาะแต่ละร้าน
อืม
เจาะแต่ละร้านเลย
ครับครับ
ที่ว่ามันเป็นแบบเด่นๆนั้น
อ๋อได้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 ขอบคุณมากมาก
นั่นแหละ <laughs> ยินดีครับยินดี
ครับครับครับโอเคเนาะ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ผมครับ
ครับ